สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปทำการยกเลิกบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับซึ่งมีขั้นตอนนะครับและวิธีการในการยกเลิกนะครับดังในคลิปนะครับที่ผมจะได้อัดต่อไปนะครับครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับวันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนนะครับไปทำการยกเลิกบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับครับการยกเลิกบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับก็สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับเมื่อเราทำการยกเลิกบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับก็คืออันแรกนะครับก็คือบัตรประจำตัวประชาชนของนั่นเองอันที่2นะครับก็คือบัตร ATM ครับ ที่เราถืออยู่อันที่3ก็คือสมุดคู่ฝากกับบัตร ATM นะฮะต้องถือไปคู่กันนะครับเพื่อเป็นหลักฐานยืนยันซึ่งกันและกันนะครับว่าเป็นคนคนเดียวกันนะครับผมครับหลังจากนั้นนะครับก็เพื่อนๆก็ไปทำการติดต่อที่ธนาคารกสิกรสาขาไหนก็ได้นะครับในประเทศไทยนะครับที่เราสะดวกและสะดวกในการเดินทางไปติดต่อนะครับผมครับหลังจากนั้นก็เราก็ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าเรามีความจำนงที่ต้องการยกเลิกการใช้บริการบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะทำการรับเรื่องนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีนะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็จะให้เรา กรอกแบบฟอร์มในการคำยินยอมในการขอยกเลิกการใช้บริการนะครับของบัตร ATM นะครับเมื่อทำการยกเลิกเสร็จปุ๊บก็จะมีผลในทันทีนะครับบัตร ATM ก็จะใช้ไม่ได้นะครับครับผมหลังจากที่เราได้ทำการ ยกเลิกไปแล้วนะครับสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องทราบอีกอย่างหนึ่งคือเกี่ยวกับเรื่องการขอค่าธรรมเนียมคือรายปีของบัตรที่เราถืออยู่นะครับผมซึ่งก็แต่ละคนก็มากน้อยไม่เท่ากันก็เริ่มตั้งแต่200 บาทก็ไปถึง500 บาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับประเภทของบัตรนั้นนั่นเองนะครับ การขอคืนค่าธรรมเนียมบัตรนะครับรายปีนะครับซึ่งทุกๆธนาคารนะครับเมื่อเราได้ทำการขอยกเลิกบัตร ATM นะครับหรือยกเลิกการใช้บริการบัตรธนาคารเขาจะคืนค่าส่วนต่างให้นะครับแต่ของธนาคารกสิกรนะครับการที่เราจะขอคืนค่าส่วนต่างนะครับเราจะต้องโทรไปติดต่อที่ call center นะครับซึ่งเพื่อนๆก็จะต้องโทรไปที่เบอร์ 02 นะครับแล้วตามด้วย 8 อีก 7 ตัวนะครับ หลังจากนั้นก็ติดต่อที่ call center แล้วก็แจ้งไว้ว่าเราต้องการขอค่าธรรมเนียมนะครับในการถือบัตร ATM ที่เหลืออยู่นะครับเพราะเนื่องจากว่าเราก็ใช้ไม่ครบปีว่างั้นเถอะไม่ครบถึงวาระนะครับเรายกเลิกก่อนครับเขาก็จะทำการคืนเงินเข้าสู่บัญชีที่เราทำการยกเลิกนะครับพูดง่ายๆโดยใช้เวลาประมาณ7วันนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จะไม่สามารถทำการขอคืนค่าธรรมเนียมของบัตร ATM ที่ตรงธนาคารที่เราติดต่อได้โดยตรงนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับจะต้องโทรไปที่ call center นะครับเพื่อแจ้งความจำนงเขานะครับถึงจะได้คืนนะครับอันนี้ผมต้องแจ้งก่อนนะครับจะไม่เหมือนธนาคารอื่นครับผมส่วนข้อดีนะครับที่ผม ได้ทำคลิปนี้เกี่ยวกับเรื่องการยกเลิกบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับ ข้อดีประการแรกนะครับ ก็คือในปัจจุบันนะครับ เราสามารถที่จะทำธุรกรรมนะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือได้นะเนื่องจากว่าโทรศัพท์มือถือเป็นสมาร์ทโฟนและมีอินเทอร์เน็ตติดตามตัวเราตลอดเวลานะครับ ซึ่งธนาคารเองเขาก็ได้ทำแอปพลิเคชันให้เราได้ใช้ในการทำธุรกรรมต่างๆ ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีแอปของธนาคารกสิกรนะครับ แอปธนาคารกสิกรก็จะประกอบด้วยอะไรบ้าง ก็จะสามารถทำการเบิกเงินโดยไม่ใช้บัตร การโอนเงินนะครับผม รวมถึง การดูกองทุน การซื้อกองทุนอะไรต่างๆนะครับ สามารถทำในรูปแบบผ่านโทรศัพท์มือถือเราได้แล้วนะครับ และประการถัดมานะครับ ก็คือไม่มีค่าธรรมเนียมโอนไปต่างพื้นที่ หรือในการถอนเงิน เมื่อเราไปถอนเงินที่อื่น เราใช้คำสั่งในการถอนเงินโดยไม่ใช้บัตร ก็ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ โดยสามารถไปกดเงินที่ตู้ที่จังหวัดไหนหรือทั่วประเทศไทยครับที่ตู้ไหนก็ได้นะครับ โดยไม่มีค่าธรรมเนียมนั่นเอง ซึ่งก็ค่อนข้างสะดวกและก็สามารถกระทำได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ ที่เพื่อนๆต้องการนะครับผม และประการถัดมานะครับผมการยกเลิกค่าธรรมเนียมบัตร การยกเลิกบัตร ATM เนี่ยก็คือเราก็ไม่ต้องเสียจ่ายค่าธรรมเนียมรายปีนะครับ ซึ่งบางท่านก็อาจจะเป็นบัตรในกลุ่มที่เป็นวีซ่าหรือบัตรอะไร ซึ่งจะมีค่าธรรมเนียม 200 บ้าง 300 บ้าง 400 หรือ 500 บ้างครับ อันนี้เราก็ไม่ต้องกังวลครับ เพราะว่าเพื่อนๆเคยสังเกตไหมครับว่าเมื่อถึงคราวที่เราต้องไปถอนเงินเมื่อครบกำหนด อย่างเช่นว่าเมื่อสิ้นปีเขาจะเก็บทุกสิ้นปีนะฮะบัตร ATM เนี่ยเมื่อเราไปถอนเงินเสร็จปุ๊บเนี่ยตู้ธนาคารก็แจ้งขึ้นมาว่าทางธนาคารขอทำการหักค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับการใช้บริการบัตร ATM ของธนาคารอย่างเงี้ยครับ ซึ่งเพื่อนๆก็กดยอมรับเขาก็จะหักเงินในบัญชีนั่นแหละ ซึ่งบางทีเราไปถอนเงินแล้วเกิดปัญหาขึ้นตรงที่ว่าเงินในบัญชีเรามีไม่มากไง แล้วเราไปถอนเงินปุ๊บแล้วคราวนี้กลายเป็นว่าเราต้องทำการให้เขาหักก่อนนะครับซึ่งจะสามารถกดได้อย่างเงี้ยครับผมซึ่งตรงนี้ปัญหาตรงนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ การยกเลิกบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับ ก็จะมีขั้นตอนนะครับ รวมถึง ข้อพึงสังเกตนะครับ ในการขอคืนค่าธรรมเนียมบัตร ATM ของธนาคารกสิกรนะครับ จะมีวิธีการที่แตกต่างจากธนาคารอื่นนะครับผมครับผมสำหรับคลิปนี้หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปสวัสดีครับ